กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง บริสุทธิ์ผุดผ่องของพวกพ้อง ในตาจ้องมองดูไร้เดียงสา วัยเด็กน้อยน่ารักเสมอมา มองดูหน้าดูรู้ใจใฝ่ความดี ภาวนาให้ทำจิตเหมือนเด็กน้อย ที่เฝ้าคอยดูรู้ใจให้มากมี ละปล่อยวางเหมือนไม่รู้สมมุตินี้ สุขทันทีที่ละได้สบายเอ่ย